อันนี้ก็จะเป็นห้องพักนะครับ นี่ ก็ได้พักคนเดียวนะครับ มองลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นห้างนะครับ มองลงไปสวยมากอยู่ในเมือง เฮ้ย ก้นกับยางเบิดมือครับ อันนี้เป็น คลิปรีวิวห้อง ก็กินมาม่าไปครับ พอมาม่ามาจากประเทศไทย เอาน้ำต้มใส่ นอนคนเดียวครับพี่น้อง วิวสวยมากครับแต่ว่าตึกนี้เป็นตึกประมาณสิบกว่าชั้นอยู่นะครับสูงอยู่แต่ว่าได้ พักแค่ ชั้นสี่โอ้ชั้นสี่นะครับ นี่โอ้ยรถมาตัวนี้ นี่ โอ้มีหอดรถมา อืมนี่มีหอดรถมา อันนี้เป็นรถ เกต รถเกตถนนรถเก็บขยะครับ เก็บเป็น หิมะ อันนี้ก็จะเป็นร้านนั่งชิวๆ นั่งข้างบนได้ข้างล่างได้นั่งชิวๆนะครับมีดนตรีให้ฟังเพราะๆแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น หลายร้านนะครับผมมีแต่แบรนด์แพงๆ เมืองนอกเมืองหน้านี่ ข้างล่างก็ ยังเหลือหิมะอยู่นะครับแต่ว่า มันช่วงเป็น หิมะจัดละลายแล้วก็เลยไม่ค่อยเยอะนะครับเมื่อวานไม่ตั้งหลายครับ นี่